สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเขาคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับเราจะมาขอโชคขอลาภ จากต้นตะเคียนทองครับพี่น้องครับ ต้นตะเคียนใหญ่ต้นตะเคียนยักษ์ครับพี่น้องครับ อืมเราไปตามด้วยกันครับพี่น้องครับ
อายุหลายร้อยปีครับพี่น้องเนาะ
ครับเป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
สาธุสาธุ
พบกับอาจารย์ชื่นอาจารย์ชื่น
ครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
ครับ
หลังจาก ออกพรรษา
ครับ
ครับก็จะมาทำพิธีขอโชคขอลาภ จาก ต้นตะเคียนทองตะเคียนยักษ์ตะเคียนใหญ่ร้อยกว่าปีครับพี่น้องครับ พี่น้องตามไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุสา
พรรษาหามือลือได้
ครับ
สิได้มาสร้าง ทางไปทางมาให้สะดวกนะ
แมน
อืม
มันหกมันเหนือเหลือ
ถึงโซ่เลย
โอ้ อยู่ใส
อดใจรอนะครับพี่น้อง มื่อนี้พามาเอาเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองครับพี่น้อง
ไล่ตัวนี้ ไล่เพจป่ะ
มันเบิ่งบ่
เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เด้อพี่น้อง คนละไลค์คนละแชร์ครับพี่น้องเพื่อโชคหมานด้วยกัน
คนละไล่
<laughs> คนละไล
คนละไลค์
สาธุ
คนละแชร์เด้อ
ไล่หนี
คนละงานบ่
ต้น
อ๋อผมลืมเอากระดาษมา
ไปเอาเด้อไปเอา เดี๋ยวบาที่ไปเอากระดาษครับพี่น้อง
กินปากกาก็อยู่พุ่นกัน
เอ๊ะ เงียบๆครับ
อาจารย์กำลังเริ่มทำพิธีครับพี่น้องครับ อาจารย์กำลังเริ่มทำพิธี
สาธุสาธุสาธุ อีกคนหนึ่ง
ดับแล้ววันนั้น ทวงปึ๊บก็ดับปั๊บเลย
อย่าท้วงวะ ทุกอย่างอย่าท้วง
สาธุสาธุนะครับ
รอเบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอไปไลค์
เพิ่นสิได้เลขตัวใดเนาะ
เดี๋ยวยังมี
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
ชมกัน
ซื้อกับเจ้าแม่ตะเคียน นะครับ แบ่งขึ้นหน่อยได้
หกสี่
ได้แล้วบ่หกสี่
หกสี่
หกสี่ค่ะ
อ่ะ คือว่าหกสี่เนาะอันนี้เนาะเพิ่นบอกบ่ครับ
ได้แล้วหกสี่
มันบอก
โอ้
อืม
บอกเลยหกสี่
อืม
โอ้
หางเดียวนี่บ่ครับ
สามตัว
หนึ่งสาม
ฮะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสามกับหกสี่
ข้างล่าง
หนึ่งสาม
หนึ่ง
ข้าง
หก
หกสี่กับหนึ่ง
ล่าง
สี่
สาม
อืม
สามตัวเลยครับ
บ่ได้
บ่ได้
หกสี่หนึ่งสาม
หกสี่กับหนึ่งสามครับ
หกสี่กับหนึ่งสาม
หกสี่กับหนึ่งสามนะคะ
พี่น้อง แม่ตะเคียนบอกแล้วเด้อพี่น้อง
แม่ตะเคียนบอกเลยค่ะพี่น้อง
หกสี่กับหนึ่งสาม
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิขอ ขอผ้าสิ้นเด้อ
เอาภาษี
อืม
ผาซิน
อืมอืม
ถ้าทุ่งวันนี้แม่นบ่คะ
ผ้าแบบสบายแบบเสียงนะ
โอ้
อุผาเบียง
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาครับ
อืมฝากเลี้ยงมาวัดให้เพิ่นบ่ครับ
ให้แต่มันเข่าอ่ะนะ
ครับผม
บ่แบบไอ้
เป็นชุดเลยบ่คะ
เออเป็นสูทนะ
อ๋อค่ะชุดไทย
อืม
อ๋อชุดไทย
จั่งซั้นบ่
กับพวกตลับแป้งเพิ่น
ค่ะ
ตัวรับแปด
อืม
อืม
ขอชุดไทยก็ตลับแป้ง
ขอ
อืม
ชุดไทยครับตลับแปลงพี่น้อง
ครับ
แล้ว
เอาหายแต่มัน
ของ
มีมี
เขาเนาะ
ง่ายเนาะ
ระบุสีบ่คะสี
อันใด
ไอชุดอะค่ะ
เพิ่นอยากได้สีหยังครับ
สิเพิ่นจะได้สีหยังคะ
เพิ่นบ่ได้บอกสี
โอ้บ่ได้บอกสีเนาะ
อืม
เออ
อืม
เพียงแต่เพิ่นขอ
อืม
ครับผมได้ครับให้
เพิ่นซื้อหยังเนาะถามซื้อเพิ่นเบิ่ง
บ่ได้ถามชื่อเพิ่นซ้ำเพิ่นมาเพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่าไอ้เพิ่นเลยบอกเพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็เลยว่าคันถืกสิให้อิหยังเพิ่น
อืม
อืม
ก็เลยบอกว่าสิให้ผ้าสิ้น
จ้ะ
ใส่ผ้าซีนเนาะ
เออ
ผ้าซีนกับตลับแป้ง
บัดบ่ได้ถามชื่อเพิ่นซ้ำ
อืม
ชุดชุดแต่งโต
อืมกับตลับแป้งเพิ่นว่า
อืม
ก็บ่รู้คือกันเด้ตลับแป้งมัน
มันคือหยัง
แบบใด
อืมต้องถามผู้หญิงมันแหล้ว
ของผู้หญิงนะ
ครับ
เออ
เออ
ตลับแป้งเนาะ
รับแป้งลิปสติกกระจกไว้สั่นแหละเนาะ
เออ
เออ
เออหวี
คือสิแม่น
สุด
หยังเนาะ
ครับดี
สุดแต่งโตเนาะสุดแต่งกาย
เออใส่แต่งตัว
เออเอาให้ปังปัง
เอาพิมพ์เอาพิมพ์ใส่หน้าจอเลย
หกสี่กับหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
ครับหกสี่หนึ่งสามเด้อพี่น้อง
โอ้เว้าง่ายเนาะเจ้าแม่ตะเคียน
อ๋อสามตัวเพิ่นเพิ่นบ่ให้
โอ้สาม
บ่ให้
อืม
โตบ่ให้พี่น้อง
เพิ่นให้แต่สองโต้
ให้สองตัว
ครับ
อืม
หกสี่กับหนึ่งสามนะครับ
บอที่ปากกามาเขียนเลย
นะบ่มีกระดาษลืมเอามา
โอ้
เดี๋ยวไปสรุปอายุ
สโลอยู่นี่อีก
ฮะ
อ่ะพี่น้อง
เพิ่นย้ายเพิ่นออกจากต้อนั่นเด้
เพิ่นย้ายมาอยู่
อืม
อืม
นี่บ่ครับ
อืม
ใหญ่ไปอยู่นี่ก็อยู่อุดมสมบูรณ์
แต่ก่อน แต่ก่อนอยู่ทางไหนทางนี้ละเพิ่นว่าเอามาในต้อที่เขาเอาขึ้นมา
จ้ะ
อืม
แต่วันนี้เขาไปหันเขาเก็บพระ
ใส่
เพิ่นก็เลยมาฮอดเพิ่นว่าอยู่ทางนี้ก็ว่าเรากกบ่ใหญ่ดอกเพิ่นว่า
จ้ะ
ก็บ่เคยเห็น
อืม
อืมอ๋อ ว่าอาจารย์บ่ท่านเคยเห็นแม่นบ่
โอ้
บ่บ่
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ฝั่งนี้มีแท้
นี่เดิน
อืมก่อนออกจากเฮือนน่ะนะ
เออเพิ่นออกมาอยู่ทางนี้
โอ
อืม
แต่ก็บ่เคยเห็นก็บ่เคยเข้ามาทางนี้นำ
้
อ่า โอ้แสดงว่า เอ่อเพิ่นซื้อให้
แสดงไปเสื้ออาจารย์ตั้งแต่อยู่อยู่เถียง
ครับ
แต่อาจารย์มาหอด
อืม
บอกว่าอยู่ทางผีอาจารย์บ่เคยมาทางผีพ่อเทือเนาะ
บ่บ่เคยเข้าเลยแหละ
อืม
โอ้บ่เคยเข้ามาแต่ว่าหูว่ามีต้นตะเคียนเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นเพิ่นสิขึ้นมาทางนี้
อืม
อืม
เอาพี่น้องเฮาก็อย่าลืมเด้อ หกสี่กับหนึ่งสามเด้อพี่น้อง บ่มีกระดาษเขียนซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่าวที่ลืม
ไอ้
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นจำเอาได้อยู่ดอก
เออจำมาเด้อพี่น้อง
อืม
ให้พี่น้องจำเอา
ฟังปึ๊บเขียนไว้เลย
มื้อมื้ออื่นมาเบิ่งก็ได้ที่
หืม
อืมจะไปไกลเลย
มีอยู่บ่
สิขึ้นอยู่
โอ้จะคืนอยู่พี่น้อง
สิขึ้นอยู่
สาธุ
โอ้จะคืน
อืม
บอกแล้ว
อ๋อครับ
มันบอกว่าเลยเนาะ
อืม
พอแล้ว
หกสี่กับ
หก หก
แต่ว่าเขียน
หนึ่ง
สี่
ไว้อยู่ดอก
สาม
หกสี่กับหนึ่งสาม
หกสี่กับหนึ่งสามพี่น้องเขียนไว้เขียนไว้
ก็
กระดาษกับอะไรเอามา อยู่ในป่าในดงเลยนี่
ว่าให้เพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นบ่เขียน
เบาทีบ่เตรียมพร้อมเลยเบาที
ที่มาขอครั้งแรก
ครับ
อยู่ริม
อืม
ห้วยริมหนองหม่องนี้เนาะ
ครับ
เป็นริมห้วยนะ
ครับ
หกสี่กับ
ครับ
หกสี่กับหนึ่ง
หนึ่งสามเด้อพี่น้อง
หนึ่งสามอาจารย์
สาม
บ่มีกระดาษเขียน
อาจารย์ชื่น
อาจารย์ชื่น
นะครับ
อาจารย์ชื่น เมืองศรีสะเกษ
เพิ่นเมื่อหรอบ่ครับ
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ไป
บ่
บอกแล้วก็ไป
มาเร็วไปเร็วเนาะ
อาจารย์ชื่น
อ๋อมาเร็วเคลมเร็ว
ครับพี่น้องครับ
สี่ครับ
เที่ยวนั้น
เอากลางวันแสกๆครับพี่น้องครับ
เที่ยวเที่ยวมาลงอยู่หันนั่น
ครับ
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นฝากไป
ต้นตะเคียนให้โชคครับพี่น้องครับต้นตะเคียนยักษ์ต้นตะเคียนใหญ่
ไว้คือกัน
นะครับพี่น้องครับให้โชคเนาะ
ยืมบอก
อืม
สิให้อิหยังดอกเพิ่นว่า
อืม
วันนี้อาจารย์ได้หกสี่สี่หกสามหนึ่งหนึ่งสามครับพี่น้องครับ
เพิ่นมาเอาเพิ่นก็รับปาก
ครับ
บอกแล้วเพิ่นกลับเลย
เพิ่นก็กลับเลย
เพิ่นน่ะให้ตัวเดียวเลย
จะเป็นตะเคียนผมมาบอก
บอก
แล้วก็กลับนะครับพี่น้องครับ
เพิ่นยังบอกสองตัว
ครับ
บางเพิ่นว่าหนึ่งสาม
หนึ่งสามหกสี่